เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยเช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลาแม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้วและถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่าใช้ดีกว่าสบายกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุดสนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไรโหลดเลยตอนนี้
มันคลิปไหนว่าที่เราพูดถึง The Boss นี่ <laughs> นี่กูขยันอัพคลิปขนาดนั้นเลยเนี่ยโอ้โหเดือนหนึ่งอัพไปกี่คลิปเนี่ยทุกคนใครที่จะเข้าสปอนเซอร์มาเข้าได้นะครับผมในคลิปนี้นะทุกคนคือในคลิปนี้นะครับเราพูดเกี่ยวกับ Verse Piece เรื่องที่มันเปลี่ยนผู้พัฒนานะจากทีมงานเดิมเป็นทีมงานของ The Boss Studio และเราก็จะมีพูดถึงในส่วนของว่ามันจะใช้ระยะเวลามากยิ่งขึ้นเหมือนกับอนิเมะ Last Stand ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วครับในอัปเดตของ Super Saiyan Blue และนี่ก็คืออัปเดตที่ห่วยที่สุดตั้งแต่มันอัปเดตเข้ามาไม่นับในส่วนของอัปเดตแรกนะอัปเดตแรกเหี้ยนะครับผมอันนี้แค่ห่วยเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Verse Piece ครับในส่วนของหน้า Verse Piece ครับตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ประมาณ756 คนนะซึ่งหลายๆคนอาจบอกว่าเฮ้ยพี่มันผ่านมานานแล้วหรือเปล่าไม่ใช่เลยนะครับผมนี่มันแค่ผ่านมาแค่วันเดียวเท่านั้นนี่คือวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่เพิ่งผ่านมาจากวันอาทิตย์เพียงไม่กี่ชั่วโมงคนเล่นหายไปเหลือ700กว่าคนและเมื่อตอน 4 โมงเย็นครับทุกคนที่ผมแคปไปเนี่ย คนเล่นเหลืออยู่600คนเพียงเท่านั้นเทียบกับอัปเดตเวอร์จิลไม่ติดเลยนะอัปเดตเวอร์จิลครับมันจะ peak ในช่วงของการอัปเดตแรกๆจะอยู่ที่ประมาณ2เกือบ 3,000 คนเลยนะครับผมวันจันทร์วันอังคารนะแต่อันนี้ผ่านมาแค่ วันเดียวอะคนมึงเหลือ700แล้วอะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าทำไมคนถึงเลิกเล่นไปเยอะขนาดนี้คือมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากเลยนะซึ่งถ้าไม่ติดว่าผมทำคลิปเนี่ยผมก็ ไม่ได้ทำมันหรอก
อัปเดตนี้ครับทุกคนทำยากโคตรโคตรไม่รู้ว่าจะทำยากไปขนาดไหนคือแบบมันไม่ได้ยากเพราะว่าขั้นตอนการทำอะไรนะทุกคนแต่มันยากเพราะว่าเวลาระยะเวลาที่ใช้เนี่ยมันนานมากยิ่งขึ้นซึ่งแม่งเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆเลยครับกับการที่ต้องมาจมปักกับอะไรสักหนึ่งอย่างเพื่ออะไรหนึ่งอย่างเนี่ยผมไม่ชอบเลยนะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยผมไม่บ่นหรอกแต่ถ้าเป็นตอนเนี้ย กูเบื่อนะครับผมอ่ะผมจะโชว์ในส่วนของ Dragon Ball ไม่ใช่ Dragon Ball ตัวนี้ดิ Super Saiyan Blue นะเนี่ยเราต้องสะสมเจ้าตัวนี้ครับให้ครบ150 อันใช่ไหมอันนี้ผมลง raid ไปประมาณ300 รอบนะครับทุกคน300 รอบ rate drop อยู่ที่ 3% แล้วกูได้มาอยู่ 8 อัน What the fuck แล้วตอนนี้ผมสะสมในส่วนของ Dragon Ball Raid Ticket มา 360 อันน่าจะ craft ได้อีกเดี๋ยวเราไป craft เพิ่มเติมนะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเลยครับว่า ลง raid 300 400 รอบเนี่ยแม่งได้มาเท่าไหร่โคตรทุเรศเลยทุกคนเป็นที่อะไรที่โคตรทุเรศมากมึงต้องการ150 อันแต่มึงทำ rate drop มาแค่ 3% ไปให้พ่อคุณทำเถอะครับ อ่ะครบ 2,000 ใบแล้วเราต้องใช้ ครั้งละ 50 อันนะในส่วนของการ craft ครับอันนี้ก็ใช้วัตถุดิบเยอะเช่นกันนะซึ่งตั๋ว Dungeon Ticket 2,000 ใบเนี่ยเราสามารถ craft ในส่วนของ Dragon Ball Raid Ticket ได้ประมาณ 40 ลูกนะ โอเคกด craft ไปครับ ปึ๊บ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 ครบนี่ทุกคนได้ครบ 400 อันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ Dragon Ball ไอ้เหี้ย Dragon Ball นี่แม่งต้องใช้เยอะมากๆนะแต่ ในส่วนของการ drop ของมันเนี่ย drop โคตรน้อยเพราะว่าในส่วนของการตีมอนแล้วมัน drop Dragon Ball เนี่ยมันจะ drop ครั้งละ2ลูกเท่านั้นครับไม่ได้ drop 4ลูกคือถ้ามันทำในส่วนของคูณ2 item drop อะแม่งจะเป็นอะไรที่น่าเล่นมากกว่านี้นะคืออันนี้มันหายากอะแล้วมันก็ไม่ทำคูณ2 item drop ด้วยอะ เป็นที่อะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงในส่วนของ dungeon ให้ดูนะครับผมพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า มันได้เท่านี้จริงๆนะ โอเคตอนนี้เราอยู่ใน UgPhone แล้วนะทุกคนเวลา AFK ฟาร์ม Dragon Ball หรือว่าฟาร์ม บอสเนี่ยผมก็จะ AFK ในนี้นะครับผมสะดวกที่สุดนะใครที่อยากจะลองใช้ UgPhone เฮ้ยพี่ผมขี้เกียจฟาร์มผมอยากจะ AFK บ้างก็ดาวน์โหลดได้ที่ใต้ลิงก์ description นะครับผมอย่าลืมใส่โค้ด blue22 ด้วยนะ อ่ะก็ เดี๋ยวจะปล่อย AFK ทิ้งไว้ 400 รอบให้ทุกคนดูเลย รอมันโหลดเสร็จก่อน มาและกดตัว T ครับแล้วก็ เอาทุก skill ออกเหลือแค่ตัว Z ใส่ในส่วนของไอ้นี่นะทุกคน ดาบเวอร์จิลนะครับผม เวอร์จิลนี่ปล่อยแค่ skill เดียวก็พอแล้วดาบมันค่อนข้างดีละ cooldown นิดเดียวแล้วก็ฮึบโอเคอันนี้มันไม่วิ่งมาตีเรานะเราก็ปล่อย AFK อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะครบ400รอบแป๊บเดียวครับตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นใช่ไหมแล้วทุกคนดูยอดคนเล่นดิ 672 คน เทียบกับอัปเดตที่แล้วครับ นี่แค่วันที่ 2 หลังจากอัปเดตเท่านั้นนะ เมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ คนเล่นเหลืออยู่ 600 เว้ย ในส่วนของอัปเดตที่แล้วเนี่ย คนเล่นยังเกาะติดประมาณ 1,000 2,000 เลยนะ แม้จะผ่านมาประมาณ 1 วันได้แล้ว นี่อาจจะแสดงให้เห็นว่าคนเขาไม่ได้ชอบการฟาร์มที่มันใช้เวลาอะไรมากขนาดนั้น คนเขาอยากจะ enjoy กับอะไรบางสิ่งที่ทำง่ายๆเว้ย อะไรที่ยากเกินไปเนี่ย ให้พ่อ
เฮ้ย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 คุณ Blue Jacket ครับ มันไม่ได้นะครับที่คุณจะมาด่าอะไรแบบนี้ คุณไม่พอใจในส่วนของการอัปเดต คุณก็แค่ไม่เล่นเท่านั้นเอง คุณจะมาด่าอย่างนี้ไม่ได้ นี่คือเกมที่ผมรัก คุณพูดทำไมเนี่ย ถ้าใครไม่รัก Verse Piece ก็ออกจากเกมนี้ไป
これがレクイエムだ。
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ลง raid ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เช็ค DB มับเข้าให้ 400 หมดใช้เวลานานอยู่นะ เราได้ในส่วนของ Super Saiyan Blue Form มาทั้งหมด 34 อันครับ แม่งได้โคตรน้อยเลย เดี๋ยวผมจะไปเติมในส่วนของ game pass คูณ 2 drop มาดีกว่าวะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยอีกนานเลยนะ กว่าเราจะสะสมครบ แต่ก็ต้องซื้อนะครับ100 เอ้ย 1,250 Robux แพงมากทุกคน ผมขอไลค์ให้กับคลิปนี้สัก 200 ไลค์ได้ไหม คือแบบมันแพงจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับผมว่าเราตีได้เท่าไหร่สำหรับพวกวัตถุดิบนะ เปิด announcement UI ปึ๊บโอเค ครั้งนี้เราได้ครั้งละ 2 นะทุกคน ถ้าเราเติมเนี่ยมันจะได้ครั้งละ 4 มับเข้าให้
A few moments later.
เรียบร้อยทุกคนผมซื้อมาแล้วนะครับผมสำหรับคูณ 2 นะ เราก็กดใช้เลย มับเข้าให้ เอ๊ะ เรามีคูณ 2 drop อยู่แล้วเหรอ What อันนี้คูณ 2 drop luck หรือเปล่าวะ เดี๋ยว นี่กูซื้อไว้สอง <laughs> ไอสัตว์ 1,200 Robux กูซื้อซ้ำอ้าว งั้นแสดงว่าก็ซื้อฟรีเลยอ่ะดิสำหรับ 1,200 Robux กู What the fuck อ้าวทุกคนแสดงว่าที่ผ่านมาผมซื้อคูณ 2 ไว้แล้ว แต่ผมแค่ลืมเท่านั้นเอง จริงๆมันมีคูณ 2 ด้วยเหรอเนี่ย คือผมไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างของคูณ 2 เลยนะครับ ปกติเนี่ย ผมนึกว่าผู้เล่นคนอื่นมันจะตีได้วัตถุดิบอยู่ 2 อันอยู่แล้ว จริงๆไม่ใช่เหรอ ได้แค่1เหรอ แล้วฟาร์มในส่วนของดราก้อนบอลกันยังไงเนี่ยดราก้อนบอลมันใช้เยอะมากเลยนะ ผมใช้ไปประมาณ 6,000 กว่าลูกแล้วอะ่ะ ผมยังได้ในส่วนของซูเปอร์มุสยาบูฟอร์มมาแค่ 34 ชิ้นเองครับ แค่ 34 ชิ้นเองเท่านั้นนะ อุ้ย
โอ้โหผมรู้แล้วว่าทำไมคนถึงเลิกเล่นไปแม่งเหี้ยมากแม่งเป็นอะไรที่เหี้ยมากสำหรับอัปเดตนี้นะ แต่ก็อย่าเพิ่งหัวร้อนไปมากกว่านี้ครับ เพิ่งมีประกาศมานะทุกคนตอนเที่ยงคืนของวันอังคาร เขาได้ทำการปรับในส่วนของ Super Saiyan Blue Form เนี่ยสามารถ drop ได้หลายชิ้นจากปกติ drop แค่ชิ้นเดียว แสดงว่า กูลงไปประมาณ 700-800 รอบที่กูได้มาเนี่ย 34 ชิ้นเนี่ย คือมัน drop แค่ 34 ครั้งใช่ไหม 3% drop 34 ครั้งและได้ครั้งละชิ้นเดียว ควยเถอะกูรู้แล้วว่าทำไมคนเขาเลิกเล่นกันอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มเพิ่มเติมก่อนนะครับผมให้มันครบ 150 อันนะก็น่าจะใช้เวลาน้อยลงนิดนึงแล้วนะสำหรับ Super Saiyan Blue ของเราสำหรับใครนี่ครับผมที่มีความคิดเห็นยังไงสำหรับอัปเดตนี้นะก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์นี้ใครที่อยากจะด่าเกมก็ด่าได้ แล้วก็ก่อนที่จากกันไปนะครับทุกคนผมจะแจกในส่วนของคูณ 2 ที่ผมซื้อมาแล้วกัน โอ้โห 1,250 Robux ครับผมขอให้คลิปนี้สักประมาณ 300 ไลค์ภายใน 1 อาทิตย์ที่ลงคลิปนี้ละกันเราจะแจกเจ้าตัวนี้ใน Discord ของเรานะ แล้วก็ตอนนี้ครับทุกคน Discord ของผมนี่มีชื่อเรืองแสงวุ้งวิงวุ้งวิงแบบนี้แล้วนะ ใครที่อยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับ Verse Piece Anime Spirit Second Piece หรือว่า Universal หาเพื่อนเล่นอะไรก็สามารถที่จะเข้า Discord มาได้นะครับผมสามารถที่จะมารับยศฟรีได้ตรงนี้ด้วยนะทุกคนทุกคนจะได้ สีวิ่งวับไปนะนี่อุ้ยสีสวยๆทั้งนั้นเลยอะดูดิยศเยอะมากเลย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอโปรโมท Discord หน่อยนะ